สวัสดีค่ะท่านประชาชน และผู้ชุมนุมทั้งหลาย ไม่อยากจะให้ทำอย่างนี้นะคะ ดิฉันหนักใจไหมหนักใจในฐานะนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ ดิฉันก็เป็นนายกอบต.ตำบลบางคล้านะคะ เจอเรื่องแบบนี้เหนื่อยใจมากค่ะ ทำไมเหรอคะ มันผิดมากเหรอคะกับการที่ดิฉันทำมาหากิน เปิดเพลงเสียงดังตอนตีหนึ่งตีสองดิฉันก็ได้ยินมาตลอด เรื่องข้อเรียกร้องของเหล่าผู้ชุมนุม ดิฉันการที่กล่าวถึงตระกูลทั้งตระกูลดิฉัน คือดิฉันถือว่า เราก็เป็นคนบางคล้าด้วยกัน จะไม่ให้ดิฉัน กับตระกูลดิฉันมาเหยียบในบางคล้าดิฉันถือว่า รุนแรงขนาดนั้นเหรอคะ ดิฉันขอความเป็นธรรมค่ะ ดิฉันไม่ใช่คนไม่มีความรู้สึก ดิฉันก็มีความรู้สึก ดิฉันโดนเย็ดดิฉันก็เสร็จเหมือนกัน ดิฉันไม่ใช่คนไม่มีความรู้สึกทำไมข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมมาถึงรุนแรงขนาดนี้ การกล่าวอ้างถึงตระกูลดิฉัน ไม่ให้ดิฉันมาเหยียบซอยนี้ดิฉันถือว่ามันรุนแรงเกินไป ยังไงเราเป็นคนบางคล้าด้วยกัน การที่ดิฉันทำมาหากิน เปิดเพลงตีหนึ่งตีสองมันหนักหนาขนาดนี้เลยเหรอคะ ถึงขนาดต้องแบนตระกูลดิฉันเลยเหรอคะ ขอความเป็นธรรมให้ครอบครัวดิฉันด้วย ดิฉันขอความเป็นธรรมด้วยค่ะ ดิฉันขอความเป็นธรรมด้วยค่ะ